ศูนย์พัฒนากลยุทธ์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่น จัดพิธีลงนามความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกประกอบด้วยบริษัทศิวิโรจน์ฟาร์มจำกัด บริษัทผลิตภัณฑ์ สามเค จำกัด และบริษัทอีสานพิมานกรุ๊ปจำกัด โดยมีรองศาสตราจารย์ ดรกิติชัย ไตรรัตนศิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น นายประยุทธ์ศรีวิโรจน์ กรรมการผู้จัดการบริษัทศรีวิโรจน์ฟาร์มจำกัด นายชันณรงค์บุริตกูล กรรมการผู้จัดการบริษัทอีสานพิมานกรุ๊ปจำกัดนายวีรวัฒน์ขอไพบูลย์ รองประธานบริหารอาวุโสบริษัทผลิตภัณฑ์ สามเค จำกัด ร่วมลงนามความร่วมมือ และมีรองศาสตราจารย์มันธนาสามารถ คณบดีคณะวิทยาการจัดการ และนายสัตวแพทย์ชุมพร แสนขวา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทศรีวิโรจน์ฟาร์มจำกัด เป็นพยานการลงนามความร่วมมือ รองศาสตราจารย์ดรกิติชัย ไตรรัตนศิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น กล่าวว่าคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่น มีบทบาทสำคัญในการให้บริการวิชาการแก่สังคม โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเพื่อยกระดับ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจทั้งในระดับท้องถิ่น และในระดับประเทศ นอกเหนือจากการผลิตบัณฑิตในสาขาวิชาทางบริหารธุรกิจและเศรษฐศาสตร์ ด้วยการพัฒนาศักยภาพความรู้ความสามารถและประสบการณ์ด้านบริหารจัดการ การตลาดการเงิน การบัญชีและการจัดการ รวมทั้งช่วยเหลือสนับสนุนและเป็นที่พึ่งให้แก่วิสาหกิจในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น ดังนั้นจึงเป็นโอกาสดีค่ะที่ได้ทำสัญญาลงนามความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาชุมชนและประเทศชาติให้เท่าเทียมชาติอื่นๆ
โครงการต่างๆของบริษัทในเครือ ร่วมมือในครั้งนี้นะคะจะส่งผลต่อไปในอนาคตถึงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ